ใช่แล้วค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ตอนเช้านี้นะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 ช่วง ตอนเช้ามีทั้งหมด
ค่ะ
15 วงนะคะ
แต่ว่าวันนี้ list รายชื่อวงที่เราได้มาก็คือทั้งหมด 42วงนั่นเองค่ะ
42 วงใช่แล้วค่ะช่วงบ่ายค่ะจะเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกของรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีค่ะ แล้วเราก็จะประกาศผลนะคะ
ค่ะ
วงที่เข้ารอบชิงทั้ง 2 รุ่นเลยหลังการแข่งขันจบ
ค่ะเห็นน้องๆค่ะ
ได้ที่ Facebook ให้น้องๆกดไลค์กันไว้เลยนะคะ กับเพจกีตาร์โฮม1969 อ่ะ หยิบโทรศัพท์กันขึ้นมา
เข้าไปที่ Facebook นะคะกีตาร์โฮม
ซึ่งคนที่ยกโทรศัพท์
1969คือคุณแม่
คือคุณแม่ ถ่ายคลิปลูก
<laughs> คุณแม่เดี๋ยวนี้เก่งโซเชียลนะ เมื่อเช้านี้ใครได้รับดอกมะลิสีฟ้าในไลน์แล้วบ้างไหนยกมือสิ
มันเพิ่งวันที่ 11 ต้องดูพรุ่งนี้
อ๋อเหรอ คุณแม่นี่จะส่งดอกไม้มาทุกวันเลยนะ
ดอกไม้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ไม่แซวคุณแม่
สวัสดี
สวัสดี
วันอาทิตย์
สวัสดีวันอาทิตย์
นี่สวัสดีวันอาทิตย์ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ กับการประกวดในช่วงเช้านะคะกับรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีค่ะ รางวัลนะคะ ชนะเลิศค่ะ เงินรางวัลค่ะ 10,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ รางวัลรองอันดับหนึ่งค่ะ เงินรางวัล 6,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
และรางวัลรองอันดับ2ค่ะเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมโล่รางวัลนะคะ และรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยม 1 รางวัลค่ะเงินรางวัล 2,000 บาทนะคะ ส่วนรุ่นอายุไม่เกิน
ใช่แล้วค่ะ
21 ปีค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ 12,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
ค่ะ
รางวัลอันดับรองอันดับ1นะคะ เงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
รางวัลรองอันดับ 2 ค่ะ เงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ และเช่นกันนะคะ มีรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยม 1 รางวัลค่ะ เงินรางวัล 2,000 บาทนั่นเองค่ะ
และเกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้นะคะ คือความถูกต้องชัดเจนและแม่นยำในการบรรเลงค่ะ ความสมดุลของเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ และเสียงร้อง คือจะร้องนำเพลงมาอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้นะ ทุกอย่างต้องเป็นองค์รวมค่ะ
ต้องตามเพื่อนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการเรียบเรียงและการบรรเลงค่ะ รวมถึงรูปแบบการนำเสนอการสื่อสารกับผู้ชมและการแสดงบนเวที คือจะเล่นกันแล้วมองหน้ากันแค่นี้อยู่บนเวที
ค่ะ มันไม่ได้เนาะ
มันไม่พอ มันจะต้องส่งไปถึงคุณผู้ชมด้วย
ใช่แล้วค่ะ performance ดีนี่ก็มีส่วนสำคัญมากๆเลย
ใช่เป็นหนึ่งในเกณฑ์การตัดสินนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามารู้จักนะคะ คณะกรรมการกันก่อนจะไปรู้จักวงนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณธนาวุฒิกล้าเวชอาจารย์ประจำค่ะ วิทยาลัยอาชีวะสุราษฎร์ธานีหัวหน้าแผนกวิจิตรศิลป์ค่ะ และกรรมการตัดสินดนตรีสากลระดับกรมอาชีวศึกษาค่ะ
และท่านที่2นะคะครูใหญ่และผู้บริหารโรงเรียนดนตรีและศิลปะซิมโฟนีค่ะ คุณธนพลเมืองไพศาลค่ะ ครูเพชรนั่นเอง
และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณพัชรารัตนรุณค่ะ อาจารย์พิเศษวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
โอ้ วันนี้เชื่อว่าทั้ง3ท่านจะทำงานหนักอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวัน นี้ค่ะผู้สนับสนุนในการจัดการแข่งขันในวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
องค์การค่ะ ค่ะ
ศูนย์ฝึกสอนดนตรีกีตาร์กลอง1969นะคะบริษัทซาวเซิร์ฟจำกัดและ FM Box 885 สุราษฎร์ธานีค่ะรวมถึง
และที่สำคัญค่ะเทสโก้โลตัสนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราด้วยค่ะ
ตอนนี้น้องๆพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวคุยกับนักร้องนำก่อนไหมคะ
นักร้องนำ
หญิงเดียวหญิงเดียวยืนนานแล้วเนี่ยพี่ไม่สัมภาษณ์หนูสักทีโอ้โห
เพราะว่าอุปกรณ์ก็คือแค่ไมค์ตัวเดียว
ใช่ใช่
เอามายืนข้างหน้าหน่อย
ไม่ต้องไป sound check กับเขาเลยนะคะ
หรือว่าเราจะต้อง test test one two one two ไหม
เปิดไมค์ก่อน
one two ไหม
test ไมค์ก่อน
one two ไหม
ฮัลโหล
น้องบอกไม่ one two หรือว่าเขาจะต้องมีด้วยนะจืดจืดอ๋ออ๋ออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องคือน้องดูแบบไม่คุยจะร้องเพลงอย่างเดียว
warm เสียงส่วนมากนักร้องจะไม่ค่อยพูดนะ
น้องจะร้องอย่างเดียวถนัดร้องเพลงหรือร้องไห้คะ
warm
ร้องเพลง
ร้องเพลงนะคะอายุเท่าไหร่คะเขาบอกรุ่นไม่เกิน15
ยังตอบได้ยังตอบได้
ปีเพราะฉะนั้น
12 ค่ะ
12
โรงเรียนอะไรคะ
สุราษฎร์วิทยา2ค่ะ
ทั้งหมดมาจากโรงเรียนเดียวกันโอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วให้สัญญาณบอกพี่นะ
ยัง
วงแรกอาจจะ
เลย
sound check นานสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะเรามีเวลาให้ sound check นะคะทั้งหมด12 นาทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือพอเราลงจากเวทีปั๊บ ก็คือเริ่มเลย
ใช่ก็ต้องเริ่มทันทีนะเพราะว่าวงแรกอาจจะนานหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เรามีการเคลื่อนย้ายกลองอะไรอย่างงี้ด้วย
พี่ถามหน่อยว่าชื่อวงคืออะไรมาจากอะไรคะตัวเองก็มีไมค์นี่ตอบไมค์ตัวเองก็ได้นี่หว่าทำไมพี่จะต้องให้ไมค์พี่
มองไปตลอด
มันเป็นเกี่ยวกับ battle แปลว่าพี่น้องค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเราจะมา battle กันไม่เราจะมาเป็นพี่น้องกันบนเวทีนี้ไม่แล้วแต่พี่อ่ะแล้วเพลงนี้นะคะผ้าเช็ดหน้าฝึกกันมานานแค่ไหนแล้ว
2 อาทิตย์
เพลงนี้เพลงรุ่นพี่เลยนะพี่จะบอกให้ <laughs> ทำไมเลือกเพลงนี้มาร้องคะเพราะว่าเราถนัดเพลงนี้ แต่ว่านักดนตรีไม่ถนัดเลย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม
ตึงโป๊ะโอ้เมื่อกี้ต้องมีเสียงตึงโป๊ะนะ
อ่ะ นี่สองคนนี้ถ้าเล่นบอลลูนสีได้เลยนะ
เหรอใครชนะ
น่าจะเธอ
เพราะน้องเขาจะเป็นโทนเขียว
ครบทุกสี
น้องเขาจะเป็นโทนเขียว นี่คือวงแบทเทิล ขอเสียงกองเชียร์วงแบทเทิลหน่อยค่ะ ฮัลโหล
เย้
นี่ท่านประธานเชียร์เราด้วยนะนี่คือกองเชียร์ของเราเลยนะ
ใส่ชื่อแล้ววันนี้ผู้ปกครองมาไหมคะ
ได้รับกิตติมศักดิ์ ไหนคุณแม่อยู่ไหนโชว์ตัวหน่อย
ไหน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 คุณแม่ไหนนี
คุณแม่และ the gang
่
คือคุณแม่เป็นคุณแม่คนเดียวของทั้งวง ไม่ใช่ของน้องคนนี้อ๋อ ก็คือหน้าตาสำเนาถูกต้องนะคะ
ตอนนี้คุณแม่เตรียมอัดคลิปแล้วนะคะ
คุณแม่อย่าลืมกดปุ่มอัดนะคะถ้าคุณแม่ยกอย่างเดียวแล้วคุณแม่ลืมกดปุ่มบันทึกก็คือไม่ได้ภาพ
นั่นแม่เธอแหละนั่นแม่เธอ
เอาละ นั่นแม่ของดิฉันนะคะ ก็ถือว่ามีเสียงกรุบกริบ
แล้วก็อย่าลืมนะเข้าไปในเพจกีตาร์โฮมหรือยังคะเข้าไปแล้วเนาะเข้าไปในเพจกีตาร์โฮม1969เดี๋ยวเราจะประกาศผล
ใช่
ในเพจนะคะ ท่านเลยนะ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังเอ่ย
ส่งเสียงให้เรานะคะ ยังเนาะ
ยังเนาะยังเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะประกาศก่อนนะคะว่าวันนี้มีทั้งหมด15วงมีวงอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วงแบทเทิลนะคะวงในหัวค่ะอันดับที่3 House Seven
เฮาเซเว่นค่ะ OBJ ค่ะวงขากถุยเป็นวงลำดับที่5ค่ะ
และวงที่6ค่ะวงจรปิดนะคะวงที่7เหลืองกับแดงวงที่8หางนกยูงคือต้องบอกว่าชื่อวงนี้ มันข้ามขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็วงที่9นะคะ Full Out ค่ะ
วงที่10ค่ะ Origin Junior นะคะ
ละอ่อนค่ะวงที่11ค่ะ
12คือวงปลาทู13 No Entry ค่ะ
14คือ Sky Sonic ค่ะและ15 Partner Band ค่ะและนี่คือรายชื่อนะคะทั้ง15วงค่ะ
เดี๋ยวเรามาเล่นกับกองเชียร์หน่อยดีกว่า
ค่ะ
ว่า ถ้าเขาไม่พร้อมข้างบนก็จะไม่เริ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอเสียงปรบมือจนกว่าข้างบนจะพร้อม
นี่เดี๋ยวนะเล่นกับกองเชียร์หรือกดดัน
กดดัน
น้อง
ทุกภาคส่วนนะคะ วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนคือซ้อมกันมานานเมื่อคืนอาจจะไม่ได้นอน
ค่ะ
นะวันนี้นะคะอยากให้น้องๆตั้งสติกันให้ดีคิดว่านี่คือที่ปล่อยของอย่ากังวลเพราะเวลาเล่นดนตรีเนี่ยเราจะต้องมีความสุขไปกับมันนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
พูดได้เพราะว่าเราเห็นมาตลอดแต่บางทีน้องๆอาจจะเป็นเวทีแรกเนาะเชื่อว่าวันนี้น้องๆอาจจะมีความรู้สึกตื่นเต้นผสมมา
เราเห็นมาตลอด
กรรมการจะเล็งเห็นถึงความตื่นเต้นนี้ไหมน้องๆต้องแอบความตื่นเต้นให้มิดนะคะที่ของพี่เวลาตื่นเต้นทำไงรู้ไหม
เล่น
ลงไปที่เท้าเราจะไม่รู้จิกไปเลยค่ะที่เท้าแต่ว่าหน้านี้จะต้องยิ้มและดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จิกปลายเท้าเหรอ
มันจะช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นนะคะ
อ่าฮะตอนนี้
ทั้งหมด พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วจิกเท้าพร้อมกัน
จิกเท้า1 2 3
ใช่ไหมคนดูดูไม่รู้เลยว่าน้องๆตื่นเต้นหรือเผลอๆน้องอาจจะไม่ได้ทำตามพร้อมหรือยังคะวงแรก
พร้อมแล้วเนาะคนดูพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะ
ขอเสียงคนดูหน่อยเร็วกองเชียร์กองเชียร์
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แล้วตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับวง
แบทเทิลค่ะ
พวกเราขออนุญาต check sound ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราวงแบทเทิลค่ะ วันนี้พวกเรามาเล่นเพลงภาชนะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับพวกเราได้เลยค่ะ เจอเธอเมื่อไรหัวใจมันวิว แต่น้องไม่ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอจนบางพอใช้ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปี่ยมล้น เธอเปรียบล้นไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันนิ่งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงเพราะหัวใจ ไม่พูดไม่จาทำใจพลึง ยิ่งเจอซึมซึมฉันยิ่งสับสน อยากให้เธอเห็นภาชนะที่จริงเอาไว้เราจนหัวใจมีฝน และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำใจยังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันนิ่งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงเพราะหัวใจ แม้อยากก็สักทางแต่รอนานๆก็ไม่ไหวเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองดูฉันบ้างล่ะตรงนี้ตรงนี้หยิบสี่หยิบสี่มองเห็นไหมจ๊ะโอกาสหยิบให้จะเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ และก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำตายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันเป็น ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมก็ฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมก็ฉันทำมันตกตกลงความ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมก็ฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลง ใจ ปุ้ยภาชนะตกเก็บไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เก็บให้ค่ะ น้องรีบเก็บอ่ะพี่ว่าจะขึ้นมาเก็บซะหน่อย ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับวงแบทเทิลค่ะ ตื่นเต้นไหมสัมภาษณ์หน่อย ตื่นเต้นมาก นี่คือเวทีแรกไหมหรือว่ายัง
เวทีแรกค่ะ
เอาเวทีแรกนะคะ คณะกรรมการค่ะเวทีแรกนะคะ ได้โปรดเมตตาไหนถามหน่อย มือเบสของเราฝึกซ้อมนานไหมครับ กี่เดือนกี่ปี 2 วันนักร้องนำบอกฮัลโหลอ่ะที่เหลือเคลียร์อุปกรณ์ได้เลยนะคะ วงถัดไปเตรียมตัว standby เลยค่ะ กับวงในหัวนั่นเอง ในขณะ